ปวดตรงไหน แม่จ๋า
จ๋า
มันปวดตรงไหน
ของใครอะลูก
มันปวดตรงไหน
ของใครอะครับ
ปวดตรงไหนครับ
เปิดตรงนี้ครับ
หืม
นี่เปิดตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ สมมติเปิดได้
ปุ่ม
เปิดได้ไหม เปิด เปิดออกมาตรงนี้
สวยไหม ได้ไหมนะ น่าสวยดูไหม
จ๋า ฮะ
สวย
สวยเหรอ
ดู
โอ้ ของใครอะลูก
น่าใส่ดูไหม
ว่าใส่ได้เหรอ มันเป็นแว่นสายตานะ เดี๋ยวใส่แล้วปวดตานะ
บุมาปะตัว
มันเป็น มันเป็นของ
บุม
มันเป็นของผู้ใหญ่อะสิ
บุม บุมบุมบุมมาปวดตาหรอ
ปวด มันเป็นแว่นสายตา มันไม่ใช่แว่นสวยสวย
เราถ่ายเราถ่ายรูปให้
ฮะ เดี๋ยวปวดตาลูก
หล่อไหม
เหรอ
ลูกไปถ่ายยายด้วย
ฮะ
เดี๋ยวดูไม่ถ่ายยาย